สรุปการดูงานประเทศจีน มณฑลหูหนาน โดยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร การดูงานครั้งนี้ชี้ให้เห็นถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนประสบความสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวซึ่งสามารถนำมาเป็นบทเรียนในการพัฒนาประเทศและท้องถิ่นของจังหวัดชุมพรได้ ประเด็นสำคัญที่ได้จากการดูงาน 1. การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ จีนเน้นการสร้างและปรุงแต่งแหล่งท่องเที่ยวให้โดดเด่น เช่นสะพานกระจกที่ยาวที่สุดในโลก พร้อมกิจกรรมเสริมที่หลากหลายสร้างรายได้มหาศาลกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างงานในชุมชนช่วยลดปัญหาการบุกรุกป่าและการย้ายถิ่นฐานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นจำนวนมากส่งเสริมให้คนในชุมชนรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ 2. ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน จีนให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง มีการลงทุนพัฒนาสาธารณูปโภคและมีระบบบริหารจัดการที่ดีทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก รายได้จากการท่องเที่ยวถูกนำไปพัฒนาและบำรุงรักษาแหล่งท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง 3. โครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง จีนมีระบบสัญญาณโทรศัพท์ที่ดีเยี่ยมครอบคลุมทุกพื้นที่ รวมถึงระบบคมนาคมขนส่งที่ทันสมัย สะดวกและมีประสิทธิภาพ 4. เทคโนโลยีและนวัตกรรม จีนนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว เช่นการเจาะภูเขาสร้างลิฟต์ การสร้างสะพานข้ามภูเขา การพัฒนาถนนที่มีคุณภาพ 5. ความสะอาดและห้องน้ำ ห้องน้ำในแหล่งท่องเที่ยวได้รับการปรับปรุงให้ได้มาตรฐานสากล สะอาดและทันสมัย 6. ความปลอดภัย นักท่องเที่ยวได้รับความปลอดภัย มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างทั่วถึง 7. การนำ AI มาประยุกต์ใช้ เช่นการใช้ QR Code ให้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นไม้การสแกนพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนของนักท่องเที่ยว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ 8. การสร้าง Storytelling แหล่งท่องเที่ยวของจีนมีเรื่องราว ตำนานหรือประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ เช่นเขาเทียนเหมินซาน ประตูสวรรค์หุบเขาอวตาร ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ละครเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว บทสรุป การดูงานครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร โดยเฉพาะการสร้างสรรค์แหล่งท่องเที่ยว การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การนำเทคโนโลยีมาใช้การยกระดับการบริการ และการสร้างเรื่องราวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้กับชุมชน